สวัสดีค่ะ ชาวชีวิตดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาไปทานโอมากาเสะกันค่ะ ร้านนี้มีชื่อว่า Omakase Ten นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่อยู่ในเครือเทนยู ตั้งอยู่บนถนนสาทร เป็นพื้นที่เดียวกับร้านอาหารเทนยูแกรนด์ค่ะ โดยส่วนของโอมากาเสะนะคะ จะเป็นห้องส่วนตัวค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องที่จอดรถเลยค่ะ เขามีพื้นที่กว้างขวางสะดวกสบายค่ะ วันนี้นะคะเราก็เลือกทานคอร์สแบบ สิบห้า คำค่ะ ซึ่งความพิเศษของคอร์สที่จะเสิร์ฟในคอร์สนี้เนี่ยก็คือเขานำส่วนผสมของใบกัญชามาสอดแทรกในบางเมนูให้ได้ลองกันค่ะ ซึ่งราคาปกติของคอร์ส สิบห้า คำนะคะ จะอยู่ที่ราคา สามพันหนึ่งร้อย บาทบวกๆ แต่ว่าช่วงโควิดตอนนี้นะคะ เขาเป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษลดเหลือ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวกๆ เท่านั้นเองค่ะ เรามาเริ่มต้นคอร์สกันที่ชาฮาเฮนะคะ ชาตัวนี้จะมีส่วนผสมของใบกัญชา ซึ่งเชฟบอกว่าจะช่วยเปิดต่อมรับรสของเราให้มีรสชาติดียิ่งขึ้นในการทานคำต่อๆไป ต่อมาเป็นชาชิมิชิมะเอบินะคะ ที่เห็นเป็นเกล็ดๆน้ำแข็งเนี่ยจริงๆแล้วเป็นวุ้นยูสุที่เสิร์ฟมาพร้อมกับกุ้งเอบิค่ะ โดยที่รสชาติของเขานะคะจะออกเป็นหวานๆเค็มๆเปรี้ยวๆของยูสุ มีความหอมยูสุจะบอกว่าเป็นเมนูที่ fresh มากๆเลยค่ะ สายทรัฟเฟิลห้ามพลาดกับเมนูนี้เลยค่ะ หอยเชลล์กับไอศครีมทรัฟเฟิลนะคะ เสิร์ฟมาคู่กันกับไอศครีมทรัฟเฟิลลูกจิ๋ว เสียดายให้ไอติมมันน้อยไปหน่อย หลังจากเปิดต่อมรับรสกับเมนู fresh ๆเย็นๆไปแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันที่เมนูซูชิแบบจริงจังกันแล้วค่ะ เมนูแรกนะคะจะเป็นซูชิปลาชิมาจิลมควันค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับสาเก โดยที่เชฟเนี่ยเขานำซูชิไปลมควันจากใบกัญชาอบแห้งนะคะ อื้อหือ คำเหมาคุ้งทั้งห้องเลยค่ะ เรียกว่าเพลิดเพลิน คำนี้นะคะจะกินคู่กับสาเกค่ะ ร้อนซูซ่ากันเลยทีเดียว คำต่อไปนะคะจะเป็นซูชิปลามาไดค่ะ คำนี้นะคะต้องยกให้เป็นที่สุดคือ the best ของวันนี้เลยค่ะ ซูชิปลามัตสึคาวะทรัฟเฟิลค่ะ เชฟเขาฝนทรัฟเฟิลมาแบบรัวๆ ต้องบอกว่าหอมทรัฟเฟิลมาก อร่อยประทับใจ คำนี้นะคะจะเป็นซูชิปลาคินเมไดค่ะ ซึ่งเชฟเนี่ยเขาจะเอาถ่านร้อนๆนะคะมาอังที่ด้านบนของตัวซูชิค่ะ เพิ่มความหอมของเนื้อปลายิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นซูชิอากามิหมักซอสยูสึค่ะ ซึ่งเนื้อปลานะคะเชฟบอกว่าเขาจะต้องนำมาทำความสะอาดแล้วก็บ่มทิ้งไว้ก่อน สิบสี่ วันนะคะถึงจะนำมาเสิร์ฟได้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำนะคะที่ชอบมากๆเลย ชื่อว่าซูชิชูโทโร่ลนไฟนะคะ ด้านบนเนี่ยจะ top ด้วยตัวสาหร่ายสีดำนะคะ ไม่แน่ใจว่าชื่อว่าอะไร แต่คำนี้ต้องบอกว่าอร่อยมากๆ พลาดไม่ได้เลยค่ะ สำหรับสายโอโทโร่นะคะ คำนี้จะเป็นซูชิโอโทโร่ลนไฟค่ะ ก็คือแบบละลายในปากดีมาก คำนี้นะคะเป็นเมนูข้าวอบหอยเป๋าฮื้อค่ะ ต้องบอกว่าตอนแรกที่เห็นเนี่ยก็แบบแอบงงๆนิดนึง แต่ว่ารสชาติไม่เลวเลยนะคะ ตัวซอสเนี่ยจะเป็นตัวตับของเป๋าฮื้อนะคะ รสชาติจะคล้ายๆกับตัวมันปูค่ะ เสิร์ฟมาพร้อมกับตัวเป๋าฮื้อนะคะ top ด้านบนด้วยอิกุระนะคะ ไข่แซลมอน กินเข้ากันได้ดีมาก เค็มๆ มันๆ นัวๆ ใกล้จบคอร์สแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวทูน่ามากิหรือว่าโรไส้รวมทูน่าค่ะ โดยที่เชฟเนี่ยเขาจะเอาตัวส่วนของทูน่าหลายๆส่วนนะคะ มาสับรวมๆกันแล้วก็ทำเป็นโรให้เราได้กิน แต่ที่เด็ดของเขาเนี่ยก็คือตัวไชเท้าดองที่อยู่ด้านในค่ะ มันจะกรึบๆกรอบๆอร่อยดีค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ เป็นคนที่ชอบทานไข่หวานมากๆเลยค่ะ แต่ว่าไข่หวานของเทนยูเนี่ยเขามีความพิเศษไม่เหมือนที่อื่นเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นสไตล์แบบโตเกียวนะคะ โดยที่ตัวไข่หวานของเขาเนี่ยจะผสมเนื้อกุ้งเนื้อปลาหมึกแล้วก็มันภูเขาอยู่ในนั้นค่ะ ซึ่งไม่มีส่วนผสมของแป้งเลย แต่ว่ารูปลักษณ์ออกมานะคะ จะเหมือนขนมไข่ แล้วก็มีความนุ่มฟูมากๆเลยค่ะ เมนูสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนี้นะคะ จะเป็นเมนูซุปเริงใจค่ะ ซุปนี้นะคะจะมีตัวใบกัญชาที่ใส่มาให้เป็นใบๆด้วยนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับตัวชิ้นปลานะคะ ซึ่งซุปเนี่ยจะเป็นลักษณะของซุปใสค่ะ โดยที่เชฟเนี่ยเขาเน้นย้ำมากๆเลยนะคะว่าใบกัญชานี่คือสามารถเคี้ยวได้เลย แล้วก็การทานกัญชาเนี่ยจะทำให้เราอะหลับสบาย แล้วก็อารมณ์ดีค่ะ เมนูสุดท้ายแล้วนะคะ เรามาปิดคอร์สกันด้วยไอศครีมโฮมเมดที่มีส่วนผสมของใบกัญชาค่ะ เสิร์ฟคู่กับตัว crumble คุกกี้เฮฮาหรือว่าคุกกี้กัญชานั่นเองนะคะ โดยที่เชฟเนี่ยเขาบอกว่าทั้งสองส่วนเนี่ยมีส่วนผสมของใบกัญชาค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยเอาตัวใบกัญชาเนี่ยไปบดแล้วก็ผสมอยู่ในนั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคอร์สที่เรานำเสนอกันไปในวันนี้ ส่วนใครมีที่ไหนแนะนำที่ไหนเด็ดก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ โอกาสหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวก่อน บ๊ายบาย